น้องบีวันนี้เรามาที่สวนสัตว์อะไรคะ น้องบี จ๊ะเอสวนสัตว์นครราชสีมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยว สับติดไข้
ชมจันทร์ดูอะไรวันนี้มาดูสัตว์ใช่ไหมลูก
หวัดใหญ่ของจริงเหรอ ใช่ยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
ไปบ้านอาหารจากกันดีกว่า Let's go
โอเค เย้
Let's go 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 น้ำ
เออช้าง เขาบอกไปไหนอ่ะ ตามพี่โชกุนเข้าไปเลยนะคะ ตามพี่โชกุนเข้าไปเลยนะคะ
เราไปดูฮิปโปแคะกันครับ มีสองตัวนึงไงนะมีตัวหนึ่งเนี่ย ไอ้น้ำกำลังกินปลาอยู่เลย
เหม็นเนาะ ไปค่ะเด็กๆ ไม่มันว่ายน้ำโชว์
ใช่
บ๊ายบายยังบ๊ายบายปลายัง
น้อง น้องชอบตัวหน้ามากเลยมีคนเลี้ยงตัวหน้าด้วยนะ
มีคนชอบเหมือนมีเลยมีก็ชอบ แต่ก็ โอ้ยอ้าปากกว้างเลย
โทรศัพท์ตก
<laughs> เสร็จเลยนะ
รัวแล้วอ่ะมามี
ค่ะ
ตัวข้างล่างด้วยอ่ะ
กินบอไหม มันมีคางคกตัวใหญ่ๆมากๆเลยแบบเนี้ย
ค่ะลูก เออจริงด้วยอ่ะแจ้ คางคก ค่ะ ค่ะลูก
ตรงไฟสีแดงอ่ะ เอ้า หัวเหมือนแรดเลยมีหัวมันมีนอด้วยอ่ะ
อืม ค่ะ เออ ฉันไปวันสุดท้ายก็ปิด
เดี๋ยวเราไปดูงูกันนะคะ มีงูหลายชนิดเลยค่ะ
อย่าอย่าลูกอย่าลูก
มันจับไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันกัดใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะลูก อุ้ยน้องคุณน่ากลัวมากเลยพึ่งอะ ไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้มไปอยู่ อันนี้งูกำลังลอกคราบนะคะหนูงูอดอนอะไรนะ อันนี้งูอนาคอนดาเขียวกำลังลอกคราบ ไม่ลืมหรอกไม่ลืมหรอก พี่โชกุน ตอนนี้เราดูตะโขงนะคะตะโขงเด็กๆตื่นเต้นมากค่ะมันหลับอยู่ ค่ะมันหลับอยู่ลูก อ้าวลืมตาด้วย บายบายมันก่อน มิงโก้ นกฟลามิงโก้ ค่ะ นกสีอะไรลูก ไป ฮะ เออเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปนั่งงี้ โชกุน ใช่น่ารักมากเลยเนาะ เจ๊นั่งมีจะถ่ายรูปให้ลูกโชกุนมองก็
หัวป่าไหม
มองยิ้มดีๆ เออ
ทำไมกวางไม่มีหูอ่ะ
ฮะเจ๊ยิ้มดีๆเจ๊หันมา กวางอะไร
กวางเนี้ย
อ๋อหูหัก ขา มีมันหลับมันเอาขาขึ้นลูก
ไม่หลับอยู่
อืม
ไปดูตัวปาต้าแล้ว
หืม จับไม่ได้ลูกเขาไม่ให้เข้าหรอก
เอาได้ เข้าไปไม่ได้เลยเหรอแม่
อืม ใช่ <laughs> เจ๊ปอนมาดิ เจ๊มาถ่ายให้ฉันบ้าง
มีตาหลับด้วยแบบนี้
อ่าค่ะลูก
ถ้าไม่มีตา มัน จะ มองไม่ได้หรอก
อืม
นี่ก็หลับหรอก
ค่ะ
นี่ก็
ค่ะ
กรอบแล้ว มันกรอบแล้วเหรอเมีย
ค่ะ
แม่มันกรอบแล้วเหรอ
ค่ะ
ตู้นั้นมันเป็น
มันคงอยากกินอ่ะ
พญานาคด้วย
<laughs> มันบอกไหนมากินหน่อยสิเจ้ มีมาแล้วมีมาแล้ว มีมาแล้ว
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
มันลงมาแล้วเนี่ยมันลงมาแล้ว
เดินลงมาหาหมีแล้ว
มันมีสองตัวนะเมีย
มันบอกขอกินเนื้อหมีหน่อยได้ไหม
นี่แหละ